เอ้า
อ่า อ่า
อ่า
ได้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 
เอาไม่ได้แล้วไปแล้วครับ
มีมุกมีหารมุกดาหาร สิงห์บุรี
เอ้า
กบ
กบ
กบกระโดด
เป็นไรพี่กบกบเคยดูหนังละครไทยไหมเคยดูละครไทยไหมเคยดูละครไทยไหม
อะไรวะอะไรวะ
อะไรอ่ะ
นานไป
เดี๋ยวไปเลยฮะ
ขอโล่ฮะขอโล่ฮะ
ละครไทยฮะละครไทยฮะ
อะไรวะ
ไปฮะชิ้นหน่อยชิ้นหน่อย
ชิดลมกบมาสถานีอะไร
ไปฮะไปฮะ
จะว่าอื่นก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นอ่างทอง
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
สามพยางค์ครับ ไม่สี่พยางค์สี่พยางค์สี่พยางค์อันนี้สี่พยางค์
ใช่เหรอวะ
สุพรรณบุรี
ไม่ใช่ฮะ
อะไรวะ อะไรคือกบ
ธานีมาถูกแล้วพี่
กี่พยางค์นะ
สี่ครับ
ราชธานี
ไปฮะ
ใกล้ใกล้มาก
ใกล้แล้วฮะ
ได้เหรอ
นาง
รู้แล้ว
อุทัยเทวี
อะไรล่ะไปครับถูกแล้ว
ได้รู้แล้วรู้แล้ว
กบินบุรี
ไม่ใช่ครับพี่ครับปิดฮะ
อันนี้กบเป็นอุทัยเทวีใช่ไหมต้องเป็นอุทัยธานี
โอเค